สวัสดีจ้า บางทีมื้อมื้อหนึ่งย่ายูร <laughs> หาของ แนวกินแนวอยากมาไว้อะพี่น้อง เห็นยอดผักขี้เหล็กงาม ก็เลย เก็บมา ต้มไว้ตั่วพี่น้อง ต้มไว้ท่าแกงใส่ หมูสามชั้นใส่หนังไปจั่งซั้นล่ะ มันแกงลาวลาวเรานี่ล่ะ มันยอดงามเนาะพี่น้องเบิ่งติล่ะ อืม ชีวิตความเป็นอยู่นี่แหละแต่ละมื้อละวันย่ายูร หาแต่แนวกินล่ะ <coughs> ยอดงามงามเนาะพี่น้องมันก็ ออนซอนเนาะยอดผักขี้เหล็กงามงามก็ เก็บมาต้มไว้ซั้นตั่วนี่ เอออยู่อันนี้เออ อืมเพิ่นขายหยังล่ะบัดนี้ เสียงเพิ่นขายหอมบ่ ขายหัวหอมบักพริกแห้ง เออ อยู่เถียงนาบ่ทันแล้วเวียกแล้วงานคาเฮ็ดแนวกินหาแนวกินมาไว้เตรียมไว้อยู่นี่มันบ่ได้ออกไปซื้อดอก อืม เอา เอา หาหม้อมาใส่ไปต้มตั่วบัดนี้พี่น้อง รีบบ่ทันแล้วตั่วนี้ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ